ายอ่าหลายกว่าปีก่อนๆเนาะหลายกว่า ตัวเมนเฮาก็หลายขึ้น แต่ว่า อ่าจำพรรษานำเฮาปีนี้แม่นมีแต่สี่รูปแล้วเนาะสี่องค์อ่า ก็คือสององค์ญาจันทากับญา ยองสององค์เพิ่นแม่นได้ไปจำพรรษาอยู่อินเดียเนาะอ่า เพิ่นสิได้ไปเรียนต่อ อ่าก็คือเพิ่นสิไปมื้ออื่นนี้ อ่า ก็เลยสิลาไม่ออกไว้ข้อไม่ออกไว้เพิ่นว่าอ่าคันบ่ลากะ คือสิบ่คืออ่าเพิ่นว่าไปบ่ลามาบ่พ้อว่าซั่นครูบาอาจารย์เฮา
ไปแล้วแล้ว
เออก็เลยสิข้อไม่ออกไว้ก็เลยสิให้เพิ่นอำลาหรือว่ากล่าว อ่าก็คือเพิ่นมีแนวอยากเว้าอยากลมกับไม่ออก
เออบัด บัดเทศแล้วสังเว้าให้เป็นเทศแหละ
อ่า
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนเนาะอ่ามาพบพ่อกับคอนสวรรค์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้คอนสวรรค์เองก็ได้มีโอกาสมาทำบุญเนาะอยู่ที่วัดรุกขวนาราม จังหวัดแก้งกอกดง แขวงสะหวันนะเขตในงานเข้าพรรษาเนาะพี่น้อง ซึ่งบรรยากาศกะ คนก็สิ มากแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องอ่ามาติดตามมาชมนำกับคอนสวรรค์ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
ถือให้พ่อ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอ่าที่ว่าเพิ่นตักบาตรจาดน้ำเนาะพี่น้อง อยู่ที่วัดรุกขะวรรณารามเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ดีอ่าพี่น้องป้องปายก็สิประมาณนี้เนาะคนหลายมือบุญเข้าพรรษาเนาะพี่น้อง คอนสอนเองก็บ่ค่อยได้มีโอกาสมีเวลาถ่ายคลิปลงคลิปเนาะเพราะว่ายุ่งยากกับภารกิจยุ่งยากกับอ่าเวียกงานหลายช่วงนี้นะเพราะว่า ความหมกไปหมกดุอะนะแต่ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายคลิปลงคลิปเทื่ออันนี้คือภาพบรรยากาศของพี่น้องที่ว่า ลงมาทำบุญมาใส่บาตรเนาะพี่น้อง อันนี้คือคือเจดวงอยู่บุรีรัมย์เนาะพี่น้อง ช่อง YouTube จ้ะ อันนี้คือเจดวงเนาะเป็น
จะมางามเลย
โอ้ยขอบใจหลายแม่
งามมาเบิ่งเบิ่งเป็นกันเถอะหนึ่ง
อันนี้คือภาพบรรยากาศของอันพี่น้องป้องป้ายเพิ่นลงมาตักบาตรเนาะพี่น้อง อ่าซึ่งว่าคอนสวรรค์ก็บ่ค่อยมีเวลาที่ว่าถ่ายคลิปนะแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสที่ว่าต้องได้ถ่ายเพราะว่าด้นๆได้ลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้คือภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศอ่างานเข้าพรรษาเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ ข่าวไหมลูกข่าวโลดข่าวน้ำมีต้น ภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องป้องไป
ไปนั่งก่อน
ปัน
มีแต่ผู้งามๆ ดาราดาราแก้งกอกดงนี่สาวเอื้อยสาวน้อง <laughs> แม่ทองเนาะพี่น้อง
สบายดี
นี่คือเอื้อยอันอีพระจันทร์เนาะ โดย ใส่แล้วเลยบ่เพชร อืมเฮายังบ่ได้ใส่ทาใส่ โดย เข้าพรรษาพี่น้อง